ท่อนี่เสียงหวานมาก ครับท่านผู้ชมก็เห็นกันไปแล้วนะครับว่าไอ้เจ้าเมกาคันนี้คำรามแบบไหนกัน ท่อนี่โหเสียงของจริงนี่หวานมาก ว่างเนี่ยเข้ามาชมด้วยกันนะฮะมาฟังหูจริงๆเลย สามล้านสามแสนเก้าหมื่นบาทจัดไฟแนนซ์ได้เต็ม ราคานี้บอกก่อนนะครับว่า ไม่รวมแผ่นป้ายทะเบียนนี้นะครับแผ่นป้ายทะเบียนนี้ขายแยกนะฮะวทเจ็ดแปดเก้านะครับมูลค่า หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทถ้าซื้อพร้อมไปกับรถเนี่ยมีราคาพิเศษให้แน่นอนประทับใจแน่นอนนะครับทุกดีลพร้อมจบ วัยรุ่นเมกาครับ ม้าทรงพลังนั่นเองนะครับภายในนี่ใหม่เอี่ยมอย่างกับรถป้ายแดง เบาะเนี่ยทุกจุดไม่มีรอยยับรอยย่นหรือรอยฉีกขาดเลยท่านผู้ชม ทั้งฝั่งคนขับและฝั่งคนนั่ง ดูแล้วเนี่ยหลายท่านเอ๊ะมดคันนี้มันนั่งได้กี่คนเดี๋ยวมดดูให้นะครับสักครู่ครับ ดูความเป็นจริงนะครับอ่านะครับ นั่งได้แค่สองคนข้างหน้าเท่านั้นครับข้างหลังนั่งจริงๆไม่ได้หรอกครับนะครับอาจจะได้แต่คงอึดอัดน่าดูได้แค่แบบ ได้แค่วางขาครับ มดหัวแทบติดแล้วอะนั่งไม่ได้แน่นอนมดมดมดสูงร้อยหกสิบแปด หกสิบเจ็ดนะครับเนี่ยเหลืออีกคืบเดียวติดแล้วนั่นหมายความว่าคนที่สูงร้อยเจ็ดสิบหมดสิทธิ์ครับด้านหลัง ส่วนขาที่ยืดเนี่ยก็ ช่วงเข่าเนี่ยครับก็ได้นิดหน่อยนะครับมันจะชนละ นั่นหมายความว่าถ้าไปไกลๆเนี่ยเหนื่อยแน่นอน คนนั่งข้างหน้าเขานั่งไม่สบายนะครับเดี๋ยวลองดูก็ก็โอเคยืดได้นิดหน่อยแต่มันติดความสูงครับท่านผู้ชมถ้าใครสูงร้อยเจ็ดสิบหมดสิทธิ์แน่นอนสำหรับที่นั่งด้านหลังของเจ้า Mustang คันนี้นะครับ ม่านบังแดดเขายังไม่ได้เอาแผ่นพลาสติกออกเลยครับท่านผู้ชมใหม่มากเบาะไม่มีรอยย่นนะครับหัวเกียร์ไม่มีรอยเบรกมือไม่มีรอยทุกอย่างใหม่หมดเลย ถ้าเปิดประตูมาเนี่ยไฟ Mustang ก็จะขึ้นมาเหมือนกันนะครับ ห้าจุดศูนย์ ถ้าสังเกตได้ว่าคนที่มองหา Mustang เนี่ยจะหา ห้าจุดศูนย์ เนี่ยหายากมากในตลาดแทบจะไม่มีมีน้อยมากรถศูนย์ไมล์น้อย สองหมื่น กว่ากิโลไม่ผิดหวังแน่นอนพร้อมของแต่งอีกนะครับมีท่ออีกใบหนึ่งสี่แสนกว่าบาท เป็นไงความใหม่ของเขาความงามของเขาใหม่จริงๆคือพอเรามานั่งแล้วอะถ้าใครที่เปลี่ยนรถมือสองบ่อยๆหรือว่าซื้อรถหลายๆคันแล้วเนี่ย พอเรามานั่งในรถมือสองเอ้ย เออคันนี้มันไม่เหมือนมือสองเลย มันเหมือนรถใหม่เลยเป็นอย่างนั้นจริงๆคันนี้ครับนะครับอ่ามีที่วางแก้วสองอันนะครับ นี่ ที่วางแก้วมีให้สองอันนะครับอันนี้ที่ใส่ของที่เขี่ยบุหรี่แต่เดี๋ยวนี้คงไม่มีใครเขี่ยบุหรี่ในรถแล้วล่ะ เก็บของก็มีบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับจอ Apple CarPlay ได้นะครับ สี่ปีผ่อนเดือนละ แปดหมื่นสี่พันสามร้อย บาท ห้าปีผ่อนเดือนละ หกหมื่นเก้าพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ บาท หกปีผ่อนเดือนละ หกหมื่นสองพัน บาทเพิ่งมาเห็นข้อความว่าไอ้ท่อที่เขาซื้อมา สี่แสน เนี่ย มันเป็นท่อทั้งเส้นเลยนะครับตีตรงออกมาเลยคุ้มครับนะฮะอ่ะมดก็ฝากเจ้าซุปเปอร์คาร์คันนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะครับใครมองหาเจ้าตัว Ford Mustang ใช้อยู่เป็นรถในฝันของใครหลายๆคนอยู่ถึงเวลาแล้วครับคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ พาช่างที่ชำนาญเนี่ยมาตรวจสอบรถของเราได้เรายินดีให้ความร่วมมือนะครับใครอยากได้อะไรติดตรงไหนยกหูหามดได้เลยครับศูนย์ หก หนึ่ง หก ห้า หก สี่ ห้า หก ห้านะครับหรืออยากจะชมรถตัวจริงนะครับก็พิมพ์ใน Google Map หรือ Google ธรรมดาก็ได้นะครับตัว A ตัว เอ็ม เจ็ดแปดเก้า เดี๋ยว Google จะพาท่านผู้ชมมา มดขอฝากเจ้าน้องส้มเนี่ยไว้ในอ้อมกอดด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ฮะ อี พี หน้าเดี๋ยวจะหารถราคาดีๆคุณภาพดีๆ เอามาฝากท่านผู้ชมกันอีกวันนี้มดลาไปพร้อมกับน้องเจ้า Mustang ที่ไม่เคยผ่านการทำสีมาก่อนนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ